เราต้องเดินไป โอ้ ตรงนู้นเป็นนี่ฝายวังปานเห็นไหมครับ คือ เขย่าให้กุ้งมันสลบ นี่ ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับแต่มันเป็นของกิน อันนี้ลาบปลา เกล็ดปลาเนี่ยนะ อันนี้คือเกล็ดปลา นี่เกล็ดปลา อันนี้คือเนื้อปลาคัง นี่ต้มยำปลาคังนะ
ปลาคังบวกไข่
บวกไข่เดี๋ยวชิมเนื้อก่อนอันนี้ ไข่ปลา ไข่ปลานี่ต้มยำ ปลาส้ม ปลาส้ม นี่ ใส่นะ สวัสดีครับผม mtave อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังจะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าโลตัสจอมทองนะครับ เรากำลังจะไปกินลาบป่า ถ้าคนเหนือมันฮ้องว่าลาบป่าเพี้ย อาหารลือชื่อของแถบอำเภอจอมทองเนี่ยนะครับผม ก็จะอยู่แถวๆใกล้ๆน้ำปิงอ่ะเนาะ แถวนั้นอ่ะจะมีแบบ แถวนั้นจะมีแบบ ร้านลาบป่า เยอะ หลายๆร้านนะครับ
มาถึงเลย
ไปเราไปชิมกัน มากินลาบไก่ถึงจอมทองกูดิ
ลาบป่าเนอะไม่ใช่ลาบหมูลาบหมูได้หมูดับ
ลาบปลาสุกด้วยมากินดิบบอย โอ้ อ่ะถึงแล้ว เวิ้งลาบปลา
เราต้องเดินลงไปอีก
ใช่ ตรงนู้นคือฝาย ไปตรงนี้ เดินหุ่มๆก่อน ถึงแล้วครับโซนลาบปลา เราต้องเดินไป โอ้ ตรงนู้นเป็นนี่ฝายวังปานเห็นไหมครับ เราก็เดิน อุ๊ย ฝั่งตรงข้าม มีร้านขายปลาแห้งยายคำปัน นี่ก็ปลาแห้ง โอ้โคตรเท่อะ อ่ะ แถวนี้โอ้ย แถวนี้ก็จะมีร้านลาบปลาเยอะๆ เห็นไหม ลาบปลาสะดุ้งน้องเน็ต ลาบปลาจอมตอง เอาใหญ่เอาใหญ่
มีหลายร้าน
ใช่
มันมีอันนี้ของเขามีลาบปลาสะดุ้ง
นี่บอนี่เนี่ยอาหารนะครับเจ้ามานั่งนี่กัน
มีลาบปลาจอมทองลาบปลาแม่ครัวเรามีห้าน
เราเอาอันไหน
เดินไปดูกันได้ไหม
ไป
น้อยเดียว
คือประมาณว่าแถวนี้
ถ้าน้อยปุ๊บก็จะมากินนี่
จะมี <laughs> มหกรรมลาบป่า
ใช่อ๋อถ้าลาบปลาที่เรากินที่นี่นี่ดีกว่า
อ๋อ อันนี้ดูเป็นสไตล์ร้าน
นี่เป็นร้าน
แฮงเอาท์
เออใช่อันนี้
ส่วนอันนี้นี่
ร้านข้าวเลย
ร้านข้าว
จะฮ้อนหน่อย แต่ก็เดา
เราเอาเจ้าดังดีกว่าไหม
ไม่เป็นไร ก็ ร้อนเหรอ ไปหกตัวรีบ
เดี๋ ยวก่อนขอดูปลานี่ก่อน แป๊บ
แรง ไม่ได้แม่
นี่ไง โอ้ ย นี่ปลา อันนี้เป็นห้องปลาอย่างอะครับ
เจ้า
อันเนี้ย
ป่าสวัสดแบบแกะก้างเจ้า
โอ้แกก้าง
แกะก้างเจ้าแกะก้างแล้ว
โอ้
อันนี้แบบใส่เกลือตากแดดเจ้าที่ผิวหมูนะ
อืม เดี๋ยวต้องเดินดูก่อน <laughs> ขอบคุณครับ อ้าวไปไหนแล้วหนึ่ง What โอ้ โอ้มหกรรม มหกรรมเลย มหกรรมลาบ
เออเนี่ยเอาตะกี้เอาตะกี้ตะกี้
เอาไหน เอาจอมตอง
มันทำให้
โอเค
คือแหละ
เอาราคาเขาไม่หนีกันเนาะ
หลายร้านดูเลย
โอเค ร้านลาบเยอะเกินนะ ไป ลาบปลาจอมตองดีกว่าครับ โอเค ถึงแล้วอันนี้ใช่ไหม นี่ ถึงแล้ว สเวป โอ้ยเรานั่งไหนกันก่อนนะ ไหนอะ
เอาไปตรงข้างหลัง
สว่างหน่อยไหมยุง
ข้างบน
ใช่
เย่มีเต็ม
โอ้ โอ้หนักหนักกว่าเดิม
ร้อนร้อน
พื้นเตือนดีกว่า ข้างล่างดีกว่า เจอแดดแล้ว
ไม่
เพราะว่าหน้านี่เลย
พี่ค่ะวันนี้
โอเคโอเคโอเคเอาไม้หินอ่อนก็ได้ครับ เออ โอเค
จะได้กล้องไหนมาจากหัวไง
หน้ามืดอ่ะ
ลองดู
เออได้อยู่โอเค
ได้ไม่มืด
สั่งเลยอร่อยทุกอย่าง มา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ยอย่างเลยเนี่ย
90บวกกัน เอ้ย
ลาบปลาสุกเลยมึง เอมกินต้มยำไข่ปลาไหม
เอาไข่หรือเอาคัง
ฮะ
เอาไข่หรือเอาคัง
อันเอาปลาคังบวกไข่เป็นถ้วย
อ่า
เนาะ
ใช่
กุ้งเต้น จะเอาอะไร
เจ้าเอาเลย สั่งมาเลยรอชิมอย่างเดียวแล้ว คุณยังเยอะมื้อเที่ยงอ่ะ
มีเบียร์ด้วย
เอาไปกิน ตรงนี้แหละเสียงเขานานละ เรียกพนักงาน กดอย่างนี้นะครับ
เนี่ย feel แบบร้านแบบอยู่แบบใต้ถุนบ้านอะ เนาะ ร้าน feel แบบใต้ถุนบ้าน จริงข้างบนน่ะต้องกลางคืนถึงบรรยากาศดี
มาในคิตตี้เขาจะมานั่ง
ตอนแรกเราว่าเราจะไป ลาบปลาแม่เครือหวานใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่ามันร้อนอะ ถ่ายเมาส์เต็มตี
เออเอาใส่น้ำแข็งแน่หน่อยกินน้ำเย็นเย็นเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
เอ้ย เออ โอ้ยขังปิดไฟแล้ว ลูกผมมันนี่มากแหละว่าตอนนี้เนี่ย
มีให้กินหรอก
เออดูก็คืนดิ แปลกดี ข้าวเหนียวมีเติม
กินข้าวเหนียวดีกว่า ที่ล้างมือกันดีกว่าไม่กิน
เออนี่ไง จอนจอนจอน แข็งหกหก
เด็กละตักแดดเลยนะ
แข็งงานตัวเก่าหกหก ห้องดีกว่า
เห็นปะ
แต่งงานหกหกนี่ดีกว่า อุกอุกอ่ะ
อืม
โอเค อ๋อ จอนไหน อู้ เพลงมา อู้
ไม่ได้กินละ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ มาแล้ว มีอะไรอย่างห้อง
มาโหเจ้าไปไหนแล้ว
ฮะ
ไปไหนแล้วก็มา อ๋อมันไปไหนมันไปแล้ว
ต้มหมูอ่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
อือหือ
อันนี้คือต้มหยาค่ะ
น้ำต้มหอยกินกับลาบปลา
อ๋ออ๋อ
ต้มยำก็
ต้มอย่างเหรอ น้ำต้มขม
อ๋อนะ
หัวปลาค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
อ๋อ
โอเคขอบคุณค่ะ
ว้าว
เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ เริ่มแล้วนะ อันนี้คือลาบปลาแล้วหนึ่ง
ก็
อุ้ยนี่เหรอวะ
ปลาส้มทอด
ปลาส้มทอด แล้วก็อันนี้ ต้มโค้งวะเหรอ
ต้มยำปลาคังบวกไข่
อ๋อต้มยำปลาคัง
อุ้ย
อันนี้ต้มหัวปลาอันนี้ชิบหายแล้วกุ้งเต้น
เอาเนอะ
เปิดแล้วนะ อุ้ยมืดเอาฝาออกไปเลย เอออันนี้คือกุ้งเต้นนะฮะ นี่โอ้ชิบหายกุ้งเต้นเอาไว้ ปิดปิดปิดต้องเอานี่ใส่
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
อันนี้น้ำกุ้งเต้นเลย
รู้ละรู้ละขอถ่ายรูปก่อน แอร์ต้องใจเย็นๆกัน
อ่ะ
มันมืดเหรอคะ
ได้เวลาโซย มา เริ่มแรกนะครับ เราจะผสมกุ้งเต้นกันก่อน
จะได้
มา
ลงล่วง
อ๋ออีกหน่อยนี่
<laughs> ก็มันล่วง
นี่เราจะผสมกุ้งเต้นกันก่อนอันนี้คือน้ำยำกุ้งใช่ไหม
ไม่ใช่น้ำมันมีในนี้แล้ว
เอามีแล้วแต่แสดงว่าอันนี้คือน้ำจิ้มเฉยๆมา
เอาไปเขย่าเช็ค
เราจะเขย่ากุ้งเต้นกันก่อนนะครับ คือ เขย่าให้กุ้งมันสลบ นี่ ไม่ได้ทรมานสัตว์นะครับมันเป็นของกิน ใช่ ชิมน้ำดูสิอันนี้
แม่นมันมีเครื่องข้าวคั่วไปกินให้แล้ว
จิ้มอ่ะ
ผมค่ะ
อันนี้คือ น้ำดีอ่ะ
อืมน่ากะ
ก็คือน้ำดีอ่ะเมื่อกี้
บอกแล้วดีนะเมาใส่กุ้งก่อนอ่ะมันแยงหอม ว่า
เดี๋ยวใส่กุ้งขมชิบหายเลย อ่ะ ตอนนี้เมื่อกี้กุ้งมันยังมาโดนน้ำจิ้มนะครับนะเปิด แล้วนะ ตาดา ซึ นี่เรียบร้อย เรียบร้อย ปิด โซย พอพูดพร่ำทำเพลงโซยอย่างเดียว เริ่มจาก ไคลแม็กซ์ก่อนเลย นี่
ลาบปลา
ลาบปลาโอเค ชิมแล้วนะลาบปลา ปลาเป็นใจปลาอย่างวะ ชิมก่อนนะอันนี้ลาบปลา อืม เครื่องคือแบบว่า ถ้าทุกคนชอบผม
ตักลาบทางเดียวก่อนนะ
ผมชอบผมก็ต้องใส่อันเนี้ย น้ำดี อ๋อ อืม ใส่น้ำดีแบบว่า คุมนม แล้วแบบ ที่เด็ดคือแบบว่าเนี่ยนะ มันจะมีไอ้นี่ด้วย เกล็ดปลาเนี่ยฮะ อันนี้คือเกล็ดปลา นี่เกล็ดปลา กรอบ นี่ ต่อไป เอาแหละ
กินได้เลยอ่ะ
คุณกินเลย
รอรีวิวหิว
มันต้องรอ
อืมไปเลยตามธรรมชาติเลย
ไปเป็นต้ม อันนี้คือเนื้อปลาคัง นี่ต้มยำปลาคังใช่ไหม
ปลาคังบวกไข่
บวกไข่เดี๋ยวชิมเนื้อก่อนนะ
บวกไข่
อืม แควะ
ปลาส้มหมดแล้ว
อืม โอ้ย ใช้ได้เลย เดี๋ยวให้ดูเนื้อปลา นี่เนื้อปลาเขาใส่แล้วนะ อืม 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 ดีอ่ะ ต่อไป อืม หาอย่างมะนาว
เดี๋ยวเอาพริกป่นพริกใส่เพิ่มแล้วก็อยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
เอาเลยเอามะนาวมาตัวใส่พริก อ่ะ ไปกันต่อ
เดี๋ยวกินมาก่อนดีกว่าถ้ามันมีรสชาติอะไรนะไปจัดการ
อันนี้ ไข่ปลานี่ไง ไข่ปลาในต้มยำ <laughs> ใส่แล้วนะเอา อืม อืม
ค่ะ
โอ้ยแซ่บ
น้องคะขอพริกป่นค่ะแล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะคุณ
อืม อันนี้เหรอวะ
ต้องบอกว่าน้ำซุปกินอันนี้บอก
ไม่อันนี้เขา น้ำซุปหัวปลาใช่แล้ว อ๋ออืม ซุปหัว
อืม
เด็ดอ่ะ
อืมนั่นเขาบอกว่าคือถั่วปลา
ซุปหัวปลา
รสชาติเป็นไงอ่ะ
ก็มัน นี่นะซุปหัวปลา ใส่แล้วนะ มันอ่ะ
ถือว่าเป็นเมนูที่เราต้องกินบ้านเราไม่มีเหมือนกันนะเนี่ยทั้งหมดเลย แต่อุ้ยถึง
ใช่ละ
เธอจะเสียใจถ้าเธอมากินข้าวนึ่ง ข้าวเหนียวมะเขือเทศ ขออนุญาตกินน้อง
เอาหรือยังลำหรือยัง
อืม
มา จะกินแล้วนะกุ้งเต้นดี
โอ้ my god
เอาแล้วนะ กุ้งเต้นที่เลิกเต้นแล้วนี่ ใส่แล้วนะครับ เปรี้ยวจี๊ดถึงเครื่อง โอ้สุดยอด ซ้ำกันเข้าไป
อืม น้ำจิ้มตามรสเลย ขอเลย
สุดยอด ไอ้คือนี่ ต่อไปคือ ปลาส้ม พูดให้เพราะๆปลาส้มนี่ ใส่แล้ว ชุบแป้งหน่อยๆทำให้ เนื้อปลาบอกให้เปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวนิดๆพอดีพอดี กินกับข้าว โอ้สุดยอด
มาแล้ว
ลาบปลาเด็ด
อ่ะมะนาว
บีบใส่มือเ
ใส่พริกนะ
อืม อืม อืม
พอนะเดี๋ยวส้มล้ำ
นี่ด้วยนะ ชอบรสจัดอันนี้
เอาไปใส่ถ้วยกับปุ๊กอะบีบใส่ถ้วยแบ่งบอก
ก็อันนี้มันจืดอ่ะมันกินแล้ว
อ๋อแต่บีบใส่ถ้วยโอเค
กินไม่ยังกินยัง
จิ้มแล้วเอาเลยตามสบายนั่นน่ะ
อันนี้ได้อันนี้มันแบบมีรสเลยไง ไป
มันคือน้ำซุป
อร่อยอ่ะ
เอาพริกป่นไหม
อืม เอามาใส่คนเลย โอ้เด่นเด่น อืม อืม เนื้อหัวปลา อืม คล้ายๆต้มขมอ่ะ แต่อันนี้ขมล้วนๆเฮ้ย โอ้ย ความเด้งของเนื้อปลาคังนะ อืม ยัดเข้าไป แวะ อืม อืม โอ้ เร็ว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  ปลาคัง
หรือยังอ่ะส้มอ่ะ
กินแล้ว
นี่เอาบีบลงกินกัน
อืม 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 ตามด้วยนี่อ๋อ อืม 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 ไข่ปลาเน้นๆ แควะ
อืม
ไม่หรอ
ยังสูง คนเมือง
น้อยวันนี้เขามันหยุด
อืม ตั้งเยอะนิดหน่อย
นี่กุ้งเต้นผสมปลาคังฮ่าฮ่า เอ๊ะอืม
หวานนี่จัดเกินใช่ไหม
เอ๊ะ อันนี้เป็นเพราะว่าอิ่มจนเออ อิ่มจนเออ ข้าวกินได้ครึ่งจานนะนอกนั้นกลับล้วนๆนะ เดี๋ยวเราคิดเงินแล้วก็จะไปดูปลาแห้งแถวนี้กันเขาจะมีวัด สินค้า ตากแห้ง แถวนี้กันนะ คิดตังค์ก่อนครับ
เอาเลย
กลับบ้านทางนี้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  โอ้ย บรรยากาศร้านโอ้ชิบหายละ เห็นละ โอเค เราจะไปไหนอะ <laughs> ไปร้านปลาแห้ง เดี๋ยวเอาของไว้ในรถก่อนเราทางนี้ก็ได้ตรงเนี้ย
ปลาอยู่ไหน
นี่ไง
อ๋อ
ตาดูอย่างห้องนี้น้องนี่ไงนี่ไง เริ่มจากร้านแรกเลยเอาจะเอาของไปไว้ในรถก่อน
รถอยู่ไหนเนี่ย
น้องนี่หันนะอย่างพ่อ ข้างรถเขาพวกนี้ โอ้ ดูก่อนครับ นี่ คือ ไอตัวใหญ่ๆนี่
ปลาจีนจ้าปลาจีนที่เพื่อนเอาแปลงปลาส้มเป็นชิ้นๆนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าปลาช่อนมันมีก็เลยต้องเอาปลานี่มาแทน ค่ะ
อ๋อครับ
ที่ตัวฝรั่งกับปลาจีนปลา
ไม่รู้หาไปเรื่อยละ
เพราะว่าปลาอย่าง
ครับ ดูผลิตภัณฑ์ ดูผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆอุ้ยนี่แบบปลาสดอ่ะ โอ้โห ตัวนี้โคตรใหญ่ ไปต่อครับน่าจะร้านสุดท้ายร้านยายคำปัน ยายคำปันขายองค์อันนี้ปลาดุก ปลาดุก อืม อันนี้ปลาอย่าง
อันนี้ปลาจ้อยจ้ะ
อ๋อ
ปลาจ้อยปลากดแก้วอันนี้ปลานิล
อืม ปลาสร้อยนี่มันมีไซส์เดียวอะครับ
มีตัวเล็กก็มีค่ะ
เออแล้วไอ้ที่แบบติดหัวนี่อันเดียวกันมั้ย
อันนี้เป็นปลาปากแปบเจ้า
พอมาแบบกัน
เจ้า ถ้าปลาซิวน้องเหลือถุงเดียวแล้วก็
อยากอีก
50 บาทเอาไปทอดไปอบ
ทีนี้มันใหญ่กว่านี้ อืม เดี๋ยวนะครับ เออ เจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวกัน
ปลาที่เนี่ยกะ
อืม
ปวดหัวแล้ว
เจ้าเดียวกันหมดเลย อืม
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่เนาะ อันนี้ปลายังไง
อันนี้ปลาสวาด
ปลาสวาบนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน
นี่ปลาสวาดอันนี้แบบไม่ได้เสียบแล้วนี่แบบวง
อ๋อ
นี่แบบวงนี่แบบเสียบอันนั้นแบบไม่ได้เสียบ ชุบน้ำเกลือตาก
อ๋อ
ชุบน้ำเกลือแล้วก็ตากอันนี้ก็ชุบน้ำเกลืออันนี้เสียบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวยายเปิ้ลจะเอาไปเสียบที่แหน
แล้วอัน ถ้ามันมีหัวล่ะครับ
มันมีหัวมันจะมีเงี่ยงปัก เขาก็เลยตัดหัวทิ้งมันปักแล้วปวดเลยนะมันคม
อ๋อ อ๋อ เคยไปกินมัน
ถ้าแบบนี้เอาแบบนี้คือปลาเนื้ออ่อนเนี่ยปลาหวาน
อ๋อ
นี่แบบมีหัว
อันนี้คือปลาเนื้ออ่อน อ๋อ แต่อันนี้คือ
อันนี้คือว่ามันจะมีเงี่ยงคมเขาต้องตัดหัวออก
อืม
ไม่งั้นมันจะปักมือ
กำลังสงสัย
เนี่ย
อ๋ออันเนี้ยครับ แล้ว ปลาเก็ต ปลาซิวที่มันใหญ่กว่าเนี่ย
พอปลาขี้ยอกแล้วเราก็จะไปเสียบอีก
มันหน้าตาเป็นอย่างไร
ปลาขี้ยอก
ปลาอย่างไรครับปลาขี้หยอบ เออ นี่ไงแล้วปกติมันตากกันก่อน
ตากกันวันนี้ที่เราจะเดี๋ยวยายก็จะเอาไปตากคือได้แบบพูกกับ
อ๋อเขาเรียกว่า
ยายก็กินข้าวไปแล้วก็จะขึ้นมาก็จะไปเสียบตากไปทำเป็นยะ
เออผมเคยไปกินบ้านอ้ายแล้วมันมีหัวแต่มันมีเกล็ด
อันนี้แหละปลาขี้ยอกที่เป็นเอาตาก
แล้วก็มีอยู่เจ้าเดียว แล้วบ่มีที่ตากเตื้อ
กำลังจะไปตากกำลังจะไปทำ
อ๋อเป็นห้อง
แต่ถ้าน้องสั่งทำนี่ได้เพราะ ว่าอาปีนี่ทำไว้คือ
อ๋อเป็นห้องว่าป่าขี้ยอบ
ปลาเก็บมะหอปลาปีกเหลืองถ้าคนขัดคนอะไรเนี่ยปลาปีกเหลืองนี่คือว่า คนเป็นพยงพยาเป็น มันก็กินได้แต่มันไม่พิษ
อื
มันไม่เป็นพิษ
ม สั่งได้เนาะสั่งได้สั่งเบอร์โทร
สั่งได้เบอร์โทร
อ๋อ
แล้วแต่เดียวปลาบาเนียปลาอาจจะเป็นวันพุธวันคือน้องมาได้อยู่ว่าอันเหาะอยู่เวียง
แล้ว เอาสมมุติ
ฟังก็เหลือง
ฝากรถเหลืองไปลงหางดงนี่บ่ได้
ส่งจากเสือ สบายมากคาราปี้ไปส่งท้อแสงทองอะหรอ
อ๋อคือ
ส่ง หน้าท้อแสงทองอะหลังทอง
นะ อันนี้ไข่อะไรนะ
อันนี้มันจะตก3 คู่ 50คู่ละ20 3 คู่ 50 3 คู่คือเนี่ย
คู่คู่
6 ไม้
อ๋อโอเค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 ตามนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าน้อง
เบอร์ตอนนี้เนี่ย
add ไลน์ก็ได้
ครับครับ
add ไลน์จะส่งลูก
เบอร์นี้เลยโอเค สนใจติดต่อ
เอาไปก็ได้อยู่ที่ไหนเจ้า
อันนี้เลยนะครับอยู่หางดงบ่ได้
ทางดงแถวไหน
ก่อนถึงโรงพยาบาลแถวแถวโรงเรียนหางดง หน้า
อันนี้ส่งปากตังน้ำต้นหลวงที่เขาไป
โอ้มาถึงเลยอันนั้นเลยของผมไปอยู่ใกล้อยู่โอเค
ส่งตลาดนัด
ครับผมเพราะว่าไปขี้ยอก
ปลาปีกเหลือง แล้วนี่เป็นท้องปลาปีกแดงมันมีสอง
ปะ อ๋อปลาอ๋ออันนี้คือ เดี๋ยว
อันนี้ปีกแดง
คือถ้าผมสั่งนี่ก็คือต้องสั่งปีกเหลืองกับปีกแดง
ก็คือที่ก็จะเสียบศูนย์กันนี่แหละ
เออเอออ๋อ
แล้วอันนี้เขาเรียกปลากระจกปลาแก้วค่ะมีหลายอย่างมีหลายพันธุ์นี่ปลาสร้อย
โอเค เนี่ยเหมือนเคยกินอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้แหละ
มันไซส์เนี่ยแล้วมันกินได้ตึงหัวไง
แม่ นกินหมดครับหมด
แม่นแล้วผมไปหาซื้อแล้วมันบะมีอย่างเงี้ยมันซอกไปมันก็ไปเจออะไรอย่างก็บอก
อันนี้เป็นปลาหนัง
อ๋อ
นี่ปลาสด
อันนี้ปลาเก็ต
อ๋ออันนี้เขาแล้วเจอ มันตากแห้งเนี่ยแหละครับแต่มันบะล่ำหัน อืม
ถ้าน้องฮู้จะสั่งเขาทำ
อืมอืมโอเค
เพราะว่าร้านเซาะอยู่ปลานี่นะหลานเป็นคนหาที่นี่แล้วก็ได้สั่งคนเฒ่าก็จะทำ
เดี๋ยวผม ครับ ครับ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 
หรือคุณยายไปกินข้าวก็จะมาทำ
อ๋อโอเคเราเจอกันแล้วเดี๋ยวโทรมาสั่งเอาเนาะครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อ่ะ ได้แล้วกลับบ้านกัน อืม อิ่มอร่อยกลับบ้าน โอ้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ